สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะมาลองซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ นี่นะครับโน้ตบุ๊กยี่ห้อเดียว นะครับอาการมันก็คือ ตัว ชิปการ์ดจอน่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวลอง ลองเปิดเครื่องดูนะฮะ ก็คืออาการมันเวลาเราเปิดไปได้สักพักหนึ่งนะครับ ออย่างเช่นเปิด YouTube ที่ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ เจ้าตัว จอมันจะดับดับดับติดติดนะฮะบางทีก็ค้างบางทีก็ขึ้นจอฟ้าไปเลย นะครับแล้วตรงมุม มุมจอตรงนี้มันจะขึ้นว่า driver การ์ดจอมีปัญหาประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวลองผมทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวลอง รันตัว จี พี ยู ดูนะฮะ นะฮะประมาณนี้ค้างแล้วครับ นะครับก็คือใช้งานไม่ได้นะฮะเราเปิดอะไรที่เกี่ยวกับพวกกราฟิกปุ๊บมันจะค้างทันทีเลยนะฮะ ในลักษณะนี้ครับ ตัวนี้ค้างนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ โน้ตบุ๊กตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก ส่วนตัวนะฮะที่ผมใช้งานอยู่นะครับก็ทิ้งไว้นานแล้ว มัน ไม่มีเวลาที่จะแก้ไขมันนะครับ ก็คือตัว การ์ดจอมันเป็นของ เอ ที ไอ นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขโดยการ วอร์มชิปที่เขาเรียกว่าวอร์มชิปอบชิป ที่เราเวลาเราเอาโน้ตบุ๊กไปซ่อมนะฮะช่างเขาจะต้องบอกว่า ต้องอบชิป นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูกันต้องรื้อนะครับค่อนข้างที่จะ ลำบากนิดนึงในการรื้อโน้ตบุ๊กนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ซ่อมโน้ตบุ๊กนะฮะ แล้วก็ ไม่ได้รับซ่อมด้วยนะครับนานๆจะได้รื้อสักทีหนึ่งก็รื้อของตัวเองนี่แหละนะครับเดี๋ยวลองถอดกันดู มันจะยากแค่ไหนนะครับเพราะว่า ถ้าทิ้งไว้มันก็ใช้งานไม่ได้นะครับก็วางไว้เฉยๆ นะครับการซ่อมในครั้งนี้นะฮะมีอยู่สองอย่างก็คืออาจจะกลับมาใช้งานได้อีกหรืออาจจะพังไปเลย นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ พังก็ ก็ทิ้งนะครับ แต่ว่าถ้าซ่อมแล้วใช้ได้เราก็จะได้เอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวจะทำการรื้อ ครับก็รื้อมันออกมาแล้วนะฮะตัวเมนบอร์ด นะครับเจ้าตัวชิปการ์ดจอ นะฮะก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะฮะชิป เอ ที ไอ ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวนี้แหละ เดี๋ยวเราจะจัดการมันโดยการ วอร์มชิปนะครับ การวอร์มชิปผมก็จะใช้เจ้าตัวนี้เลยนะฮะ Hot Air นะครับ ก็ ผมเคยซ่อมพวกการ์ดจอนะครับที่มีอาการลักษณะเดียวกันนี้ก็คือใช้เจ้าตัวนี้แหละเป่าเป่าวอร์มชิปมัน นะฮะให้ ตัว เม็ดตะกั่ว ใต้ชิปนะครับ คือเราใช้งานไปนานๆเนี่ยมันจะมีการด้านนะฮะ มีการ crack ของเม็ดตะกั่วที่เชื่อมต่อระหว่างตัวชิปกับตัวเมนบอร์ดนะครับ เราก็ใช้เจ้าตัวนี้นะฮะวอร์ม โดยการเป่าให้มันร้อนนะฮะให้ตะกั่วด้านล่างมันละลายนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องมือที่ hot air ที่เขาใช้ซ่อมพวกนี้นะฮะ มีแต่ hot air ตัวนี้มันเล็กนะครับไม่สามารถที่จะเป่าชิปตัวใหญ่ๆได้นะครับก็ต้องใช้ตัวนี้แหละนะฮะเพราะตัวนี้มันก็ร้อนเหมือนกันนะครับ ร้อนจน ตะกั่วละลายได้เหมือนกันแต่ว่า ในการเป่าก็ต้อง ต้องระวังด้วยนะครับมันร้อนเกินไปแผ่นปริ้นก็อาจจะเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะฮะเสียก็คือเสียนะครับ ครับผมก็ใช้ฟักนะครับฟักน้ำหยอดเข้าไปใต้ชิปก่อนนะครับเพื่อที่ เวลาตะกั่วมันละลายมันจะได้ขึ้นเงานะครับ ก็หยอดฟักเข้าไปนะฮะเดี๋ยวเราค่อยๆวอร์มมัน นะครับวอร์มให้มันค่อยๆร้อนนะฮะ นะครับจะเห็นว่าตัวฟักมันเดือดนะฮะ เดี๋ยวผมเป่าด้านใต้ก่อนนะครับให้มันร้อนทั่วทั่วถึงนะฮะ มันจะมีบางส่วนที่เป็นพลาสติกด้วยนะครับผมกลัวมันละลายนะฮะตอนนี้บอร์ดก็ค่อนข้างร้อนนะครับ ครับก็เอาเท่านี้พอนะฮะ นะครับก็จะเห็นว่า บริเวณที่เราเป่านี่ อ่า ค่อนข้างจะเหลืองออกสีเหลืองๆเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามันร้อน ไม่รู้ว่าพังหรือใช้ได้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะพังหรือใช้ได้นะครับ เดี๋ยวประกอบทดสอบกัน ครับเดี๋ยวประกอบเท่านี้ก่อนนะครับ อลองเสียบอะแดปเตอร์ดูก่อนว่า มันยัง เปิดติดหรือเปล่านะครับ หรือว่ามันจะเน่าไปแล้ว ไฟยังขึ้นนะครับ โอเค ยังเปิดได้ ยังไม่เน่านะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า นะครับหรือว่าจะยังเป็นอาการเดิม เดี๋ยวลองเทสดู ลอง test ดูหน่อยนึงครับ โปรแกรม จี พี ยู แซด นะฮะ มันจะ test การ์ดจอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี พี ยู โหลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอาการค้างนะครับ เดี๋ยวลอง test ให้มัน ความความร้อนมันขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ดูว่าจะมีอาการค้างหรือเปล่านะครับ แต่ปกติมัน มันไม่ได้นะฮะ ตอนนี้มัน test ได้นะครับ ปกติ test ไม่ได้เลยนะครับ เปิดขึ้นมาเปิดเครื่องได้นะครับ boot Windows เข้ามาได้ แต่ว่าถ้าเรามา test โปรแกรมเนี้ย จี พี ยู แซด test ตัว ชิป จี พี ยู เนี่ย มันจะค้างทันทีเลยครับ อย่างที่อาการอย่างที่เห็นตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แต่ตอนนี้มัน test ได้นะฮะ อันนี้ จี พี ยู run เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิ หกสิบกว่าองศานะฮะ นะครับ ยังไม่มีอาการค้างนะครับ คือวิธีการ warm ชิปหรือว่าวิธีการ เอา hot air ไปเป่ามันนะครับ ซึ่ง วิธีนี้ผมเคยใช้ แก้ไขพวก วี จี เอ card ของเครื่อง พี ซี มันก็ได้ผลแทบทุกตัวนะครับ ได้ผลแทบทุกตัวก็คือสามารถกลับมาใช้งานได้ในกรณีที่ตัวการ์ดจอมันใช้แล้วมีการภาพแตก มีการภาพค้างจอฟ้า นะครับ ก็ ใช้วิธีการเอา hot air เป่าตัวชิปมัน มันก็กลับมาใช้งานได้นะครับ บางตัวก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหาใช้ยาว บางตัวก็ใช้ได้อีก สักพักหนึ่งก็อาจจะกลับมามีปัญหาเดิมอีกนะครับ แต่มันใช้ได้นะฮะ เท่าที่ผมลองลองมาหลายตัวแล้วนะครับ ตัวโน้ตบุ๊กนี่ก็เช่นกันน่าจะใช้ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีอาการค้างแล้วเห็นไหมฮะ อันนี้ test จี พี ยู นะครับ อุณหภูมิ หกสิบแปด องศาแล้วนะฮะ ตัวชิปมัน นะครับ ก็ run ได้นะครับ ปกติมัน test แบบนี้ไม่ได้ครับ test แป๊บเดียวก็ค้างนะครับ แป๊บเดียวภาพค้างแล้ว อันนี้ยังปกตินะฮะ คิดว่าน่าจะกลับมาใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ในในความคิดส่วนตัวนะหรือว่ามันอาจจะใช้ได้อีก อีกยาวเลยก็ได้อันนี้ก็บอกไม่ได้นะครับ ตอนที่เราไปซ่อมนะฮะตามร้านซ่อมโน้ตบุ๊กช่างเขาก็ไม่รับประกันไม่ไม่การันตีนะครับวิธีการ อาอาจจะต้องใช้วิธีการ rebond นะฮะก็คือ ถ้าถูกหน่อยก็คืออบชิปนะฮะก็ใช้วิธีการ เหมือนที่ที่ผมคล้ายๆลักษณะเดียวกับที่ผมแก้ไขก็คือใช้ hot air warm มัน ให้ ตะกั่วใต้ชิป มันละลายเพื่อที่จะไป เชื่อมต่อกับตัวเมนบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้ามันวิธี warm มัน warm ชิปมันใช้ไม่ได้ก็อาจจะต้อง rebond ใหม่ก็คือยกชิปขึ้นมา ยกชิปตัวที่มันมีปัญหาขึ้นมานะครับแล้วก็บอลขามันใหม่ นะครับก็คือใส่ตะกั่วตัวใหม่ ลงไปแล้วก็ เอาไป เอาไป ติดตั้งบนบอร์ดใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ วิธีนี้ก็ อาจจะใช้งานได้ยาวนะฮะแต่ว่าราคาทำ ก็จะสูงหน่อยนึงนะครับ สองพัน สามพันก็มีนะฮะ แต่วิธีบ้านๆแบบของผมก็ ทำเองนะครับทำเองก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย แต่เราก็ต้อง ยอมเสี่ยงนะครับพังก็คือพังนะฮะ พังก็คือพังเวลาเราไปซ่อมช่างเขาก็ เขาก็บอกว่ามีโอกาสที่จะพังไปเลยนะอาจจะพังไปเลยหรืออาจจะกลับมาใช้งานได้ตัวนี้เราต้องทำใจนะครับแต่ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วแหละอันนี้นานแล้วนะครับ ก็ ประมาณสัก สามสี่ นาทีแล้วไม่ค้างนะครับ ไม่ค้างปกติค้างไปแล้ว ก็โอเคนะครับก็ลองดูหวังว่า น่าจะเป็นแนวทางได้นะครับ เผื่อท่านใดมีโน้ตบุ๊กที่มีอาการลักษณะนี้นะฮะ ก็ลองแกะมา เอาไดร้อนนะครับเรียกไดร้อนนะ นะครับเป่าตัวชิปมันชิปการ์ดจอนะครับ แต่อย่าไปเป่าจน เป่ามันนานเกินไปมันก็อาจจะพังได้นะต้องต้องลองดูอะนะครับ ถ้าไม่กลัวมันพังก็ต้องลองดูนะฮะมันอาจจะกลับมาใช้งานได้หรืออาจจะพังไปเลยนะครับแต่ของผม น่าจะใช้ได้แล้วแหละ นะครับตัวการ์ดจอ พี ซี ก็เหมือนกันนะครับเราสามารถใช้วิธีนี้ได้ถ้าการ์ดจอ มันมีอาการค้างมีอาการภาพแตกภาพลายนะครับก็ลองดูสำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็คง ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะผิดพลาดประการใดต้องขออภัย นะครับก็เป็นวิธีการทดสอบทดลอง แต่ว่ามันก็ได้ผลนะฮะ มันก็ได้ผลนะครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วฮะ เดี๋ยวประกอบแล้วลองเทสดูก็คงจะรู้ว่ามันจะใช้ได้นานอีกแค่ไหนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ